สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel สู่รู้ คลิปนี้ครับผมจะพาไปดูความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวอาเซียน เมื่อไทยเป็นหนึ่งใน 3 ชาติได้แก่ไทย อินโดนีเซียและเกาหลีเหนือ ที่ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดขององค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลก หรือวาด้าและนั่นส่งผลให้ไทยไม่ได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระดับโลก รวมถึงไทยจะไม่สามารถใช้ธงประจำชาติแข่งขันในรายการที่ IOC และวาด้าเป็นผู้ดูแลจัดการแข่งขัน รวมถึงในโอลิมปิกและพาราลิมปิกด้วย เราจะมาดูกันครับ เมื่อองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลก หรือวาด้าแบนไทย ที่ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดขององค์กร ว่าแฟนกีฬาชาวอาเซียนเขาจะมีความคิดเห็นและรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยนะครับ และความคิดเห็นของท่านแรกเป็นชาวฟิลิปปินส์ก็ได้มาให้ความคิดเห็นไว้ว่า นี่หมายความว่าพวกเขาโดปจึงทำให้พวกเขาครองเหรียญทองมากมายใช่ไหม และชาวไทยท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์อธิบายไว้แบบนี้ครับ ฟังนะทุกๆท่าน ไม่ใช่ว่าไทยกับอินโดนีเซียใช้สารกระตุ้นจึงโดนแบน แต่วาด้าให้แยกองค์กรการตรวจสารกระตุ้นออกจากการเมืองเป็นองค์กรอิสระ ห้ามให้การเมืองเข้าไปยุ่งเกี่ยว แต่ไทยกับอินโดนีเซียทำไม่ได้ตามที่วาด้ากำหนด จึงถูกแบน1 ปี ส่วนไทยเคยใช้สารกระตุ้นในกีฬายกน้ำหนักนั้นโดนลงโทษไปแล้ว และพ้นโทษแล้ว เรื่องนี้ไม่ใช่เพราะว่าโดนลงโทษเพราะใช้สารกระตุ้น แต่เพราะทำตามที่วาด้ากำหนดไม่ได้ เข้าใจกันไหมชาวอาเซียน และชาวฟิลิปปินส์ท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ถามไว้ว่า ไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาด้วยใช่ไหม และชาวฟิลิปปินส์ท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์เปรียบเทียบไว้ว่า เหมือนไปทำสงครามโดยไร้ปืนหรืออาวุธ และชาวไทยท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า ดูเหมือนวาด้าไม่มีอะไรทำน่ารำคาญมาก และชาวฟิลิปปินส์ท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า ใช่ถึงเวลาที่ประเทศอื่นจะเฉิดฉายกันบ้างแล้ว และชาวอินโดนีเซียท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า รักษาสปิริตและให้ได้ครองแชมป์ใน AFC U23 อินโดนีเซียและไทย และชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้แบบนี้ครับ ช่างน่าสงสารทั้งสองประเทศ และชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มาให้ความคิดเห็นไว้ว่า นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงได้เหรียญมากมาย คงฉีดสารกระตุ้นไปหลายครั้ง และชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มาให้ความคิดเห็นไว้แบบนี้ครับ พฤติกรรมในการใช้สารต้องห้ามในกีฬาเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ การลงโทษนี้สมควรได้รับเป็นอย่างยิ่งสำหรับทั้งคู่ กีฬาต้องการความเป็นธรรมและความเป็นมืออาชีพ และชาวอินโดนีเซียท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านนี้ไว้ว่า ไม่เกี่ยวกับนักกีฬาอินโดนีเซียใช้สารต้องห้าม แต่ด้วยเพราะอินโดนีเซียส่งเอกสารเกี่ยวกับการทดสอบตัวอย่างสารต้องห้ามในปีนี้ล่าช้า และชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ถามไว้ว่าแล้วชาวอินโดนีเซียไม่ส่งคำร้องโต้แย้งเหรอ และชาวอินโดนีเซียท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์ของชาวเวียดนามไว้ว่า อาจจะนะและชาวเวียดนามที่ได้ถามไว้ก็ได้กลับมาตอบไว้ว่าหวังว่าจะได้ผลนะบทลงโทษนี้ค่อนข้างรุนแรงสำหรับแค่ล่าช้า และชาวอินโดนีเซียท่านถัดมาก็ได้มาตอบชาวเวียดนามท่านก่อนหน้านี้ไว้ว่า อินโดนีเซียยอมรับการลงโทษนี้ชั่วคราวในขณะที่รวบรวมข้อมูลนักกีฬาซึ่งจะถูกส่งไปยังวาด้าในความคิดเห็นของฉันนี่เป็นข้อผิดพลาดในการบริหารประเทศของอินโดนีเซียซึ่งเกิดจากการขาดการแข่งขันกีฬาเป็นเวลา1 ปีบางทีหลังจากให้ตัวอย่างกับวาด้าทุกอย่างก็สามารถจะกลับสู่สภาวะปกติได้ และชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่าประสบการณ์ใหม่สำหรับทั้งคู่เช่นเดียวกับรัสเซียแหกกฎและห้ามเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติ และชาวอินโดนีเซียท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์อธิบายไว้แบบนี้ครับทำไมอินโดนีเซียถึงถูกคว่ำบาตรทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเนื่องจากการส่งตัวอย่างสารกระตุ้นไปยังวาด้าล่าช้าเนื่องจากสถานการณ์การระบาดใหญ่และเท่าที่ฉันรู้อินโดนีเซียยังสามารถเป็นเจ้าภาพระดับนานาชาติได้แต่เราถูกแบนการใช้ธงประจำชาติเท่านั้นสถานการณ์นี้ย้อนความทรงจำถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เราเองก็ถูกฟีฟ่าคว่ำบาตรเนื่องจากปัญหาภายในและไม่สามารถเล่นการแข่งขันระดับนานาชาติได้ยินดีต้อนรับธงใหม่สำหรับฟุตบอลอินโดนีเซีย และชาวอินโดนีเซียท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์อธิบายเพิ่มไว้อีกว่าขอแจ้งให้ทราบมันไม่ใช่เพราะพวกเราใช้สารต้องห้ามแต่เนื่องด้วยเหตุเพราะมีการระบาดใหญ่ล็อกดาวน์เกิดขึ้นในประเทศของเราก่อนหน้านี้จึงเป็นเหตุให้นักกีฬาของเราทำการทดสอบตัวอย่างล่าช้าเพราะไม่มีกิจกรรมกีฬาและทุกคนพักอยู่ในบ้านณเวลานั้น และชาวอินโดนีเซียท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ถามไว้ว่าว้าวน่าเสียดายจริงๆสำหรับประเทศที่ใหญ่อย่างอินโดนีเซียซึ่งมีประชากรเกือบ270ล้านคนแต่เมื่อมีการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติไม่สามารถโบกธงศักดิ์สิทธิ์อย่างธงสีแดงและสีขาวได้นี่มันเป็นความผิดของใคร และชาวอินโดนีเซียท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียท่านนี้ไว้ว่าขอไม่ออกความคิดเห็น และชาวอินโดนีเซียท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่านี่คือเหตุผลที่ฉันเกลียดองค์กรต่อต้านสารกระตุ้นและชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียท่านนี้ไว้ว่า วาด้าต้องทำทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อการแข่งขันที่ยุติธรรม และชาวฟิลิปปินส์ท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ถามไว้แบบนี้ครับและเพลงที่ต้องใช้แทนเพลงชาติล่ะ และชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่านั่นเป็นเหตุผลทำให้ถึงวิ่งได้ไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยและชาวเวียดนามท่านถัดมาก็ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า ใช้สารกระตุ้นเหมือนรัสเซีย และความคิดเห็นถัดมาก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับความคิดเห็นของท่านสุดท้ายเป็นชาวอินโดนีเซียก็ได้มากล่าวไว้ว่า อินโดนีเซียและไทยเป็นเพื่อนกันก็ได้จบลงแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวอาเซียนเมื่อไทยและอินโดนีเซียเป็นชาติในอาเซียนที่ถูกองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลกหรือวาด้าสั่งแบนห้ามไม่ให้รับสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระดับโลกรวมถึงจะไม่สามารถใช้ธงชาติและเพลงชาติในการแข่งขันที่ IOC และวาด้าเป็นผู้ดูแลจัดการแข่งขันรวมไปถึงโอลิมปิกและพาราลิมปิกด้วยโดยที่ผู้แทนของทั้ง3ประเทศทั้งไทยอินโดนีเซียและเกาหลีเหนือจะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมคณะกรรมการบอร์ดของหน่วยงานการกีฬาจนกว่าทั้งหมดจะได้รับสถานะกลับคืนมาสู่สภาวะปกติเป็นระยะเวลา1ปีหรือมากกว่านั้นอย่างไรก็ตามณเวลานี้ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงของการดำเนินการร่างกฎหมายแต่ยังคงเจรจาความคืบหน้ากับองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลกวาด้าอย่างต่อเนื่องทางด้านธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยได้ให้ความคิดเห็นต่อประเด็นนี้ไว้ว่ากรณีประเทศไทยแตกต่างจากอินโดนีเซียและเกาหลีเหนือที่มีนักกีฬาโดนแบนจากการใช้สารกระตุ้นเท่าที่ผมทราบของเราติดปัญหาที่เรื่องกฎการตรวจสารกระตุ้นที่มีการจำกัดเวลาเท่านั้นแต่ทางกฎของวาด้าต้องตรวจสอบได้ทุกเมื่อตลอด 24 ชั่วโมงเรื่องนี้มีการพูดคุยหารือกันมาสักพักแล้วและอยู่ระหว่างดำเนินการแก้ไขอยู่ผมไม่ทราบรายละเอียดลึกๆแต่เชื่อว่าหากมีการแก้ไขทุกอย่างจะเรียบร้อยก็จะไม่มีปัญหาไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงทั้งนี้มหกรรมกีฬาที่ไทยจะลงแข่งขันในระยะเวลา1ปีหลังจากนี้ได้แก่กีฬาโอลิมปิกเกมฤดูหนาว 2022 ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนระหว่างวันที่ 4-20 กุมภาพันธ์กีฬาอาเซียนอินดอร์เกมและมาร์เชียนอาร์ตเกมที่ประเทศไทยยังไม่กำหนดเวลาการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 31 ในเดือนพฤษภาคมที่ประเทศเวียดนามกีฬาเวิลด์เกมที่สหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ 7-22 กรกฎาคมและกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่นครหางโจวประเทศจีนระหว่างวันที่ 10-25 กันยายนในการที่ประเทศไทยถูกวาด้าแบนในครั้งนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้างครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับอย่างไรก็ตามก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามแล้วช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องสู่รู้ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ